สวัสดีครับผม Red เดินเข้าป่านะครับ
สวัสดีครับผมเบสคนเดินป่านะครับ
วันนี้นะครับผมแล้วก็เพื่อนเบสนะครับก็ได้มายังบ้านคุณยายนะครับคุณยายที่เขาเนี่ยโดน สามีทำร้ายนะครับโดนทำร้ายจนเสียชีวิตเลยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาตามดูในช่วงเช้านะครับ แล้วก็จะดูช่วงคืนดูอีกทีหนึ่งนะครับเผื่อว่าเราเนี่ยจะเจอกันนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าฝนเนี่ยจะตกแล้วนะครับพี่ๆครับนี่นะ
ใช่ฝนตกปล่อยๆแล้วนะครับ
ก็ซอยนี้เนี่ยก็จะ ห่างไกลจากบ้านของคนนะครับก็แต่ว่าไม่ไกลมากนะครับพี่ๆครับ แล้วก็ตรงข้างหน้านู่นนะครับจะมีแบบคนทำไร่ทำสวนนะครับ แต่ว่าคนเนี่ยจะมากัน ช่วงเช้ากันทั้งนั้นนะครับเพราะว่าตอนมืดเนี่ยเขาไม่กล้ามากันเท่าไหร่นะ นี่นะพี่ๆบ้านคุณยายเนี่ยติดเขาเลยนะ โอเคพี่ๆก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปเดี๋ยวงั้นเนี่ยเราไปกันเลยครับผม นี่นะครับนี่ก็จะเป็นอ่า ทางเข้าของบ้านคุณยายนะครับ เอ่อต้องบอกพี่ๆนะครับว่าตรงนี้เนี่ย ไม่ได้ติดกับบ้านคนนะครับมันจะมีแค่ว่าแบบ คนที่มาทำสวนเอ้ยทำไร่ทำไร่ทำไร่แบบ
ใช่ ทำไร่ทำสวนนะครับ
อ่าทำไร่อ่าช่วงนี้นะครับทำไร่ช่วงนี้แล้วก็ช่วงกลางคืนเนี่ยเขาไม่กล้ามากันหรอกแต่ว่าผมกับเพื่อนเบนเนี่ยจะรอดูถึงตอนมืดเลยอืมจะเดินส่องให้ดูพี่ๆเนี่ยได้ดูกันนะ
มืดเลย
นี่นะอ๋อ ตรงนี้เขาเหมือนเขาจะปลูกมะม่วงเอาไว้ด้วยอืม
ใช่มะม่วงก็ออกออกลูกแล้วนะครับ
มีสุกด้วยอะลูกนะสุกละ นั่นแหละไปเดี๋ยวเราไปกันเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ
แล้วก็เสียน้ำตา
ตรงนี้ไม่มีบ้านคนเลยนะพี่ๆนะตอนคืนเนี่ยหลอนมากจริงมันจะมีแค่แบบคนมาทำไร่ทำอันนี้เฉยๆนะพี่มันไม่มีนะ
มาทำไร่ทำสวนนะ
มันไม่มีแบบพวก
บางทีก็จะได้ยินเสียงคนตัดหญ้านะ เสียงคล้ายกับคนมาตัดหญ้าบนไร่นู่น
อืมคนก็มาทำอ่ามาทำไร่เฉยๆแหละกลางคืนเราจะอยู่ถึงกลางคืนเลยตอนเช้าเนี่ยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ
อืม เหมือนจะมีคนขึ้นมาทำไร่นะ
อืมใช่ใช่
เสียงรถเครื่องนะครับพี่
อืมคนมาทำไร่แต่ว่ามันไม่มีบ้านคนหรอกตรงเนี้ย เนี่ย
อุ้ย
อยู่บ้านยายนะติดเอ้ย
ดูดิพี่
เฮ้ย
บ้านยายถล่มเลยนะครับ
ถล่มหมดเลยวะ ไหนเป็นเงี้ย โห สงสัยคืนนี้เราต้องอยู่ตรงคอกแพะเก่ากันแล้วแหละมั้ง
อืม
เพราะว่าดูทรงแล้ว
โอ้
ดูทรงแล้วคืนนี้ไม่มีที่หลบภัยแน่เลยแหละถ้าเราอยู่เนี่ย โอ้โล่งโจ้งเลยนะ บ้านคุณยายตอนนี้
โอ้บ้านคุณยายนี่คือถล่มเลยนะครับ
ช่วงเช้าไม่ค่อยหลอนนะช่วงคืนเนี่ยแหละหลอนหนักเลยแหละ คือเงียบมากบรรยากาศนี่เงียบสงบเลยจะมีแค่แบบพวกสัตว์บงสัตว์ป่าร้องนะ
อืม
นี่นะ
ท้องฟ้าก็ครึ้มๆนะพี่พี่ ฝนนะเหมือนจะตก แต่ก็ไม่ตกนะตกปล่อยๆเอง
อืม โหบรรยากาศดีว่ะ เฮ้ยเราเดินขึ้นไปดูข้างบนกันปะ
ไหนข้างบนนู่นอะนะ
อืมไปปะ
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูบ้านต่อเอ้ย ไม่ใช่ ไปดูบ้านคุณยายก่อน โหดูดิ ลมเละเลย หรือว่ามีคนมาลื้อวะ
ไม่มีใครมาเลือกน่าจะเป็นช่วงฝนตกแล้วถล่มอ่ะเพราะว่าบ้านมันเก่ามากแล้วไงดูดิ
อืมดูดิ
เก่ามาก ถล่มเลยอ่ะเออ เป็นเพราะฝนนั่นแหละกูว่านะ
โอ้ที่แรกก็จะมานอนนะครับพี่พี่ เจอแบบนี้ทีนอนไม่ได้แล้วนะ
อยู่ข้อแพ้กันไปก่อนคืนนี้
อืม
เดี๋ยวยังไงเราก็ค่อยกลับ กลับ อ่าช่วงดึกๆกันแล้วกัน
ใช่
ดูดิ โหวิวสวยนะที่เนี้ย
เออดูพี่พี่ดูดิ โอ้โห มันก็น่าจะ ล้มนานแล้วแหละเพราะว่ามันหลายปีแล้วนะ
อืม
บ้านคุณยายเนี่ย
โอ้เป็นสิบสิบปีแล้ว เนี่ยอะไรก็แบบจะอยู่กลางปงกลางป่าอะไรเลยนะแต่บ้านคุณยายเนี่ยปลูกตรง นี้อยู่หลังเดียวเลยนะพี่ๆดูดิไม่มีบ้านแม้แต่หลังเดียวเลยนะ นี่นะดูได้นะ ไม่มีแม้แต่หลังเดียวเลย ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเราพาขึ้นไป โอเคเดี๋ยวเราพาขึ้นไปชมข้างบนกันดีกว่า เอาไปละไปเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่าเนี่ย ขอวางกระเป๋าไว้นี่ก่อน จะได้ไม่ต้องถือหนัก โอ้บ้านถล่มหมดเลย วันนั้นผมเห็นยายแกด้วยนะ
ร้อนมากเลย
วันนั้นเราผมเห็นยายเขาด้วยแหละ ยายเขาอา เดินผมเจอแถวๆเนี้ยแล้วก็วิ่งเข้าไปข้างในนู่นละ ผมคิดว่าเนี่ย นะผมคิดว่ายายแกเนี่ยน่าจะ เป็นคนนะพี่ๆไม่ใช่ไม่ใช่ผีนะ แต่อาจจะเป็นคนเสียสติหรือเปล่านะเราก็ไม่แน่ใจ
อืม
เพราะถ้าคนธรรมดาเนี่ยคงไม่กล้ามาอยู่อะไรอย่างนี้หรอกตอนมืดคนเดียวไฟฉายก็ไม่มี
ใช่
เดินก็ได้ด้วยอืม
ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันไหม
โหวิวโคตรสวยอะ ดูดิ เอากล้องส่องไปดูดิวิวสวยจัดเลยเนี่ยเห็นแบบภูเขา นู่นนะ
อืม
นี่ครับพี่เออ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะพา
อาจจะลองเดินขึ้นไปดูข้างบนปะ
อ่าเดี๋ยวไปขึ้นข้างบนดีกว่า ไปดิ ช่วงเช้าผมผมกับเพื่อนเบกก็เคยมาสำรวจให้พี่ๆเนี่ยได้ดูกันแล้วนะ
ใช่ครับ
อ้อมหนึ่ง แต่ไม่เห็นอะไรเลย ตรงนู่นตรงนู่นนะครับมีรถไถคว่ำนะครับนะพี่ๆตรงนู่นนะครับมีรถไถมาไถ แล้วก็พอดีว่าแบบเขาอะพวกเนินเขาอะมันสูงไงพี่ๆ ทำให้รถไถเนี่ยคว่ำนะครับพี่ๆ นี่นะก็ตรงนู้นเขาก็เลยมาตั้งศาลเอาไว้อยู่หนึ่งศาลนะครับพี่ๆก็ตรงนี้เนี่ยมี สัตว์ป่าเยอะมากเขาลูกเนี้ย โซนเนี้ย เป็นแบบพวกสัตว์แบบหลุดมา
อืม
หลุดจากที่อื่นมาอืม ก็ เจอนะพี่ๆหลุดอยู่ช่วงช่วงอ่า ประมาณปีที่แล้วผม ไปเจอ ผมไปเจอติดกับดักอยู่นะกับดักของพวกนายพรานอะไรเงี้ย เวลาเข้าป่า ผมไปเจอมันติดอยู่นะครับแต่ว่าผม อ่าไม่กล้าไปยุ่งนะครับเดี๋ยว เขาว่านะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเจ้าของเป็นใครนะพี่พี่
กล้วยสุกเหรอ
สุดเลย
หิวเฉย
<laughs> หาอะไรกินหน่อยไป
ไหนดูดิ มีกล้วยสุกแล้วนะพี่
เพื่อนเบนหิวอ่ะ ไหนได้กินดิกินโชว์พี่พี่หน่อยดิ
เห็นมันสุกพอดีไง
เออเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนดิวิวโคตรสวยอ่ะ โอ้โหดูดิ
อืม
สวยงามมากพี่พี่
สวยจริงนะพี่ ก็อย่างครับกล้วยนี่อร่อยมากหวาน
เนี่ยเขามาทำร้ายกันช่วงเช้าเนี่ย
อืมโล่งเลยนะดูดิพี่
โอ้โหเขายังสูงเลย เนี่ยแหละไม่แปลกนะพี่ๆที่คุณยายเนี่ยเสียชีวิตนะครับเพราะว่าไม่ได้ปลูกบ้านใกล้คนไง
อืมแบบเป็นอะไรขึ้นมานี่คือ
อืม
จะจะตะโกนเรียกให้คนมาช่วยก็ไม่ได้นะ
ใช่พี่ๆดูดิกว่าจะลงไปหาหมู่บ้าน ทันนะ
อืม
ก็ไม่ทันแล้วมันก็ไกลไง ข้อเสียก็อย่างเงี้ยแหละเวลาปลูกบ้านไกลคนเนี่ย
ใช่ พอต้องการความช่วยเหลือก็ไม่มีใครได้ยินนะ
อืม
โอ้สูงมากเลย
โอ้โหเขาอะไรวะเนี่ยเขาเอเวอเรสต์เหรอ
สูงจริง
จริงอะไรจริง
ตอนนี้ก็เหนื่อยละเอ้ยจิ๊บจิ๊บ
มังจะไปเลย
คนคนน่าจะมาทำไร่แล้วมั้งเสียงรถเครื่อง
อืมใช่คนมาทำไร เป็นไร
เมื่อกี้กูดึงกางเกงมึงถ่ายเห็นแน่ สูงมากเลย
นี่พี่พี่ที่ผมบอกเนี่ยไกลบ้านคนนะคือมันไกลจริงๆนะ ไม่มีบ้านไม่ได้หลังเดียวเลย
นี่ดูดิบรรยากาศข้างบนนะ นะ ภูเขาเนี่ยล้อมรอบเลยนะพี่พี่ นี่เลยนะครับ คือบรรยากาศนี่คือสวยมากเลย
อืม
เหมือนได้อยู่ในเขาเอเวอเรสต์เออไม่ใช่
วันนี้ดูเหมือนเขาเพิ่งมาตัดหญ้า
เออ
เมื่อก่อนเนี่ยจะน่ากลัวกว่านี้นะ
อืมรกนะ
อืม
ที่เรามารอบที่แล้วเนี่ย คือรกมากเลยเดินก็แบบ ลำบากนะครับพี่พี่
โหวิวบ้านคุณยายสวยมากอ่ะจริง สวยมากดูดิโหติดเข่าอ่ะพี่ๆดู
นี่นะพี่
โหสวยงามอ่ะนะ
อืม
นี่นะพี่ๆต้องบอกเลยนะว่ามันไม่ได้ติดบ้านคนเลยนะบ้านเขาเนี่ย
นี่นะพี่พี่ อย่างสวยเลย
โอเคครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะ ถ่ายให้พี่ๆเนี่ยได้ดูวิวนะครับวิวให้ทั่วนี่เลยนะครับวิวตรง นี้นะครับโอเคครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายแล้วนะครับ
โอ้
พี่ๆครับตอนนี้ก็ผมแล้วก็เพื่อนเบสนะครับขึ้นมายังเขาสูงแล้วนะครับพี่ๆ
ใช่
ก็มาชมวิวกันก่อนนะตอนนี้ วิวสวยมากพี่ๆผมจะถ่ายแล้วก็ เก็บเอาไว้ตรง ตอนเปิดคลิปนะครับพี่ๆแล้วก็ให้พี่ๆเนี่ยได้ชมกันนะครับบรรยากาศดีเหลือเกิน แล้วก็ลมพัดเย็นสบายมาก นี่นะเดี๋ยวเรามาดูคืนนี้นะครับว่า ดวงวิญญาณคุณยายเนี่ยยังอยู่หรือเปล่าหรือว่าคุณยายเนี่ยจะ มาอำเราอีกหรือเปล่าเพราะว่าบ้านเนี่ยดูดิถล่มไปแล้วอ่ะ
ใช่นะพี่พี่
นี่นะอันนี้ก็จะเป็นไร่นะไร่กลางป่านะครับเป็นไร่แบบ อยู่ในป่านะครับ นี่นะไม่นู่นนะบ้านคนนะพี่พี่เห็นควันหรือเปล่า
นู่นเลยนะ
อยู่นู่นนะพี่พี่นะ
ไหนลองซูมให้พี่พี่ดู
เจอปะ ควันนั่นอะ
นู่นนะครับบ้านคนนะอยู่ฝั่งนู้นเลยนะครับ
นะเจอบ้านหลังคา
โหไกลนะเนี่ย
มันจะไกลนะมันมันไม่มีบ้านคนอยู่แถวๆนี้เลยนั่นแหละทำให้คุณยายเนี่ยได้เสียชีวิตนะ
อืม
ไอเบสใครนั่งอยู่ตรงนั้นวะ
เฮ้ย
เขามาทำร้ายมั้ง
เออเฮ้ยแต่ผมยาวมากเลยนะ
เรียกดิ
กูมึง
คนแก่เด้อ
อืมใส่
เห็นหรือเปล่าพี่พี่เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ ก็น้ำดำ
เจอไหมครับพี่พี่นั่น เราลงไปดูข้างล่างดิ
ไหนมึงลองไปดูดิ เห็นดู
มาทางนี้ดิ
เออ
เดินตรงนี้ คนคนเปล่า
มานั่งทำอะไรของเขา เขานั่งทำอะไรอยู่ไม่รู้นะพี่พี่
เนี่ย
ผมว่าน่าจะเป็นแบบคน มาทำไร่นะมาพักผ่อนหรือเปล่า ไม่น่าจะ
เมื่อกี้ผมก็เรียกไปแล้วนะครับ
เฮ้ยเขาถือไม้เท้าด้วย
เดินไปไหน เขาเดินไปไหนแล้ววะ
เห็นไม้เท้าปะ ไปดูดิ เบสลองเรียกดูดิเพื่อน
เออกับมึง เดี๋ยวคนแรก
อ๋อแกถือไม้เท้าด้วยนี่ แต่เราเรียกเขาไม่ตอบอ่ะก็ไม่ได้ไกลมากนะ
มือ วู้ ป้าครับ
แกเดิน
ไปไหน
หลังค่อมๆ ก็ไม่ค่อมเนี่ยแกเดินถือไม้เท้าทำไม
เดินไปไหนวะ ทำไม ทำไมเราตะโกนเรียกเขาไม่ตอบเลยไม่ขันไม่ขันรับเรียกเลย
อ๋อแกไปไหนแล้ววะ น่ามีเรื่องแล้วมั้งน่าจะเป็นคนมา นั่งพักทำไร่หรือเปล่า
ยังไม่ตอบ
ใช่น่าจะเป็นคนมาทำไร่ทำสวนนี่แหละ ไม่มีสวนหรอกตรงนี้เขาไม่ได้เรียกว่าสวนเรียกว่าไร่
เป็นไร่นะพี่ไม่ใช่สวน
อืม คนมาทำไร่นะพี่พี่อืม
ไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวแบบ เดินเขาไปไหนไม่
อืมแกเดินไปนู่นละ
นะ
นะ เฮ้ยเห็นหันกลับมามองเราด้วยเออมึง
ถ้ายาวแล้วเขา ผมบอกแล้วพี่มัน
เอ้ยมาทำอะไรที่เนี่ย มองมาแล้วหาเราด้วย น่าจะกลับบ้านแกมั้งเราอย่าไปยุ่งกับเขาดีกว่า
โอ้ถ้าเจอแบบนี้แบบกลางคืนนี่คือ
สยองเหมือนกันนะ
ยองเลยนะ
แต่ว่าไม่น่าไม่น่าไม่น่าใช่หรอกนะแกกลับไปดู
เจอกลางคืน
กลับบ้านแล้วมั้ง
เป็นคนนั่นแหละ
คน น่าจะน่าก็คนนั่นแหละคนไม่คนสติไม่ดีก็คนมาทำไร่อยู่ในป่านู่นนะครับแล้วก็มา พักอาศัยหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้นะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวยังไงก็ เราจะนั่งรอกันถึงก่อนกลางคืนเลยนะครับเรามาดูบรรยากาศช่วงคืนกันว่าจะหลอนมากน้อยแค่ไหนเนาะ
ใช่แล้วเราเนี่ยจะเจอกับ คุณยายหรือเปล่านะ
อืม อ่าอันนั้นก็อีกทีหนึ่ง
ใช่
อืม โอเคเดี๋ยวยังไงก็ไว้เจอกันคืนนี้เลยดีกว่า
ใช่ครับ
พี่ๆเพื่อนๆครับ ตอนนี้นะครับก็มืดแล้วนะพี่ๆนี่เลย
ใช่ครับ
มืดสงบเลย ไม่มีชาวบงชาวบ้านมาสักคนแล้วนะครับตอนนี้ เราเนี่ยได้ก่อไฟเอาไว้กองหนึ่งนะครับ
เพื่อที่จะไล่ยุงนะครับเพราะว่ายุงแม่งโคตรเยอะเลยนะครับ
สุดๆเลย อ๋อนี่มืดแล้วพี่ๆ
พูดคำหยาบ
กับบรรยากาศสุดหลอนนะพี่ๆโคตรหลอนเลย นี่นะ ไม่มีแม้แต่ดวงไฟดวงเดียวเลยนะพี่ๆนะ นี่นะ คือมืดสนิทเลยนะครับเพราะว่าบ้านคุณยายเนี่ยอย่างที่ผมบอกไว้เบื้องต้นนะครับอ่าหลายๆคลิปที่เคยถ่าย ห่างไกลจากบ้านคน
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราก็จะเดินสำรวจกันอีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่า ผมกับเพื่อนเบนเนี่ยก็นั่งดูกัน โอ้โหจนตอนนี้สองทุ่มแล้วยังไม่มีอะไรเลยนะครับ
ใช่นะ
เงียบสงบได้ยินก็แค่แบบเสียงร้องนะเสียงร้องด้านนู่นนะได้ยินแค่รอบสองรอบนะ
อืม เราไปดูดิ
เราเดินไปดูกันดีกว่า ฮะ <coughs> ยุงเยอะไงเลยก่อไฟไว้นะครับพี่ๆครับ เนี่ย
อ่า
อะไร
นะเมื่อกี้เราได้ยินเสียงนี้ใช่ไหม
อืมได้ยินเสียงร้องเนี่ย เนี่ยพี่พี่ <coughs> ก็คือบ้านเนี่ยถล่มหมดแล้ว <coughs> มด
มดเยอะมาก
อืม ทำอะไรเพื่อน บรรยากาศหลอนจริงนะ บรรยากาศหลอนจริงไรจริงนะบอกเลยพี่ๆนะ โอ้โห ตอนเช้านี่คือยังมี ชาว ชาวบ้านนะครับขึ้นมาทำไร่ใน ข้างล่างตีนเขาอยู่นะครับแต่ว่าช่วงคืนนี้
คือเขาเนี่ยต้องรีบลงไปเลยนะ
ไม่มีแล้ว ดูดิ
ชาวบ้านที่มาทำไร่กันครับ
ไม่มีอะไรเลยอะคือเงียบสงบอย่างเดียวเลยพี่ๆ เฮ้ย
อะไรเพื่อน
เสียง เสียงอะไรเดินอยู่ข้างหน้านะ เห็นได้ยินอยู่
ตรงไหน
แกได้ยินเสียงเดินจับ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 ตรงนั้น น่ามีอะไรหรอก
อืม
โหบ้านถล่มไม่รู้จะถ่ายแล้วพี่ๆได้ดูแล้วนะฝนเนี่ยถล่มหนักมากบ้านเนี่ยเลย แตกถล่มเลยนะ ยิงแบบบ้านมันเก่าด้วยแล้วไงนะ
ใช่
พอลม
ลมแรงด้วยนะ
ตีตี ตีตีไปก็ เกือบยี่สิบปีอะเอาจริงบ้านหลังนี้
บ้านนี้นะ
อืม
โอ้โหนานนะพี่พี่
แต่เผื่อเกินด้วย เดี๋ยวเรานั่งดูตรงนี้สักพักไหมล่ะ ฮะ เบส
ได้
ได้ยินเสียงร้องรอบเดียวตอนตอนนี้ไม่เจออะไรแล้ว เรานั่งลองนี้กันดูหน่อยก็ดิ
เผื่อ เจออะไรที่มันพลิกกว่านี้นะครับ
เงียบสงบเลยผมคิดว่าผมเนี่ยจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ <coughs> อืม <coughs> แต่บรรยากาศตอนคืนเนี่ยไม่ต้องมีเสียงหรือว่าอะไรก็ หลอนแล้วนะ
อืม
รู้สึกหลอนมากเลยบรรยากาศดูดิ
เราปิดไฟนี่คือแบบ
อยู่ติดภูเขาเลยนะ
มืดตึ๊บเลย
ไอ้เบ๊ ใครวะ เจอปะ
เฮ้ย
เจอปะ ส่องไปดิ
ยังไงสองแล้ว ไฟฉายก็สว่างอยู่นะ
เฮ้ยแกนั่งทำอะไรอะ
เฮ้ยเมื่อกี้เราไม่เห็นนะ
เออ
เฮ้ยพี่
ส่องไปดิ ไปดิตามไปดิ เฮ้ยยายคนเดิมเนอะ
เออ
น่าพี่พี่เจอปะ
ตามนี่
น่าน่า
ไปไหนละ เฮ้ย
ยายคนเดิมนี่
เฮ้ยไปไหนแล้ววะแด เฮ้ยพี่พี่เห็นไหมครับ
นั่นไงนั่นไง
ไหน
เดินไปนู้นแล้ว
ไปร้อนแล้ว
โอ้โห ไวจังวะ เฮ้ย ไปยังวะยายแก คนเดิมนี่ คนที่เราเจอจำได้ปะ
อืม
<coughs> เดี๋ยวแก มาหาเราอีกรอบหนึ่งเหรอ แล้วแก อะไรเนี่ย ยายคนเดิมนี่หว่า แล้วประเด็นคืออยู่ๆก็โผล่มา
เออเราไม่เห็นนะ
ไม่ตามหลักเลยนะพี่ๆผมบอกขอบอกเลยนะผมอยากจะถ่ายนะครับถ่ายให้เห็นชัดๆกันไปเลยแต่ว่าดูดิ มัน
เมื่อกี้เราวิ่งตามมาแล้วนะครับ
มันไวเหลือเกินอ่ะ หายไปไหนแล้ววะ
ไปไหนแล้ว
ไม่รู้ดิ ไวจัดเลย ผมก็ผมกับเพื่อนเบสก็นั่งรอกันนานแล้วนะตรงนี้ทำไมไม่เห็นใครเลยวะ
แล้วที่แรกเราก็เดินเข้าไปนู่นแล้วนะ
คือ
ไม่เจอ
เราอยู่ตั้งแต่ตอน ช่วงประมาณบ่ายสามอะเรารอกันจนถึงสองทุ่มอะไม่เห็นอะไรเลย ทำไมอยู่ๆมันโผล่มาอย่างเงี้ย ใช่ไหมดูดิ งงว่ะ เมื่อเช้ายายแกก็หนีเรานะ
อืม คนเดิมเลยนะคนคนเดิมกับที่เราเห็นเมื่อเช้าเลยนะครับ
ไม่น่าไม่ใช่ผีหรอกพี่
ช่วงเช้าเลยนะ
ผมว่าไม่ใช่ผีนะผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบพวก คนสติไม่ดีหรือเปล่า
อืม
ก็ไม่แน่นะ แต่ผม ทางนี้ทางนั้นผมไม่ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้มั่นใจเต็มร้อยนะครับเพราะว่า เขามาอย่างนี้เนี่ยไฟฉายเขาก็ไม่ได้ใช้เดินตัวเปล่ารองเท้าก็ไม่ได้ใส่อะไรอย่างนี้ผมก็ นะ ยังงงๆอยู่เหมือนกัน
ใช่ก็พี่ๆก็ช่วยดูหน่อยนะครับว่าเป็นคนหรือเป็นผีนะพี่ๆอืม
แต่เท่าที่ผมเห็นนะครับผม เห็นว่าเป็นคน ผมให้ทางคนมากกว่า ผีนะครับ ยังไง
เอาไง เข้าไปยัง
ไปดูตรงแคมป์กันอีกรอบไหมล่ะ
ให้ไปดูดิไป ไปดูอีกรอบ ไม่ใช่อยู่ๆมันไปอยู่นู่นนะพลิกเลยนะพี่
ก็ไปดูกันอีกรอบเจอไม่เจอก็ค่อยว่ากันอีกที
ๆใช่
บ้านแม่งถล่มไปแล้วอ่ะ จบเลย ยายแกไม่มีที่อยู่หรือเปล่า
อืม แล้วก็กะว่าจะมานอนดูนะครับ แต่บ้านเนี่ยดันถล่มไปก่อนนะ
เนี่ยไม่น่าไม่ได้คิดเลยว่าจะถล่ม
อืม
แต่อย่างว่าแหละมันนานแล้วไง
หลายหลายปีแล้วนะครับ
อืม ก็ ถล่มอืม
สิบยี่สิบปีได้แล้วนะ
ยี่สิบปีไม่ไปไหน
ฮะ
ยี่สิบปีไม่ไปไหนหรอกถึงแน่นอน หายแล้วพี่ๆไม่มีอะไรแล้วอะตอนนี้ เงียบสงบ เหมือนยายแกพยายามจะมาบอกอะไรเราสักอย่างหรือเปล่า อะไร อะไร
โอ้โหอย่าฝ่ายไปได้ยินเสียงเดิน มึงได้ยินป่ะ หูฝ่ายนั่นแหละ ฝนเหมือนจะตกแล้วนะเพื่อน ฟ้าแลบเมื่อกี้
กลับยังล่ะ
โอเคเรากลับกันดีกว่านะ ฝนก็ใกล้ตกแล้วนะพี่พี่
ตอนนั่งรอกันนานแล้วนะ
อืม
ยังไม่ ยังไม่เจอแล้วอยู่ๆเมื่อกี้ยายแกก็เพิ่งโผล่มา เสียงส่วนเสียงร้องเนี่ยผมได้ยินอยู่สองรอบนะครับตอนนี้ไม่ได้ยินอะไรแล้วนะครับ เงียบสงบเลย แต่ไอช่วงที่เคยมาด้วย ช่วงนั้นจะได้ยินแบบต่อเนื่องมาก พอได้ยินสักพักนึงเสียงร้อง หาส่องก็ไม่เจอพี่พี่
อืม
โอเคครับกลับแล้วนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับผม เดี๋ยวขอทางกลับบ้านแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ดึกแล้วนะ
ใช่
มันก็อืมเราต้องเดินทางกลับอีกก็ไม่ไกลมากนะครับแต่ว่านั่นแหละพี่พี่
ไปไป